วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 13 ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง czkgamer กันนะครับผมวันนี้ผมเบิร์ด czkgamer ก็จะพาทุกท่านครับมาดู patch SCUM ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่ของวันนี้ด้วยครับก็คือ 0.8.520 ทุกคนเป็น patch ที่เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกคนแล้วก็เพิ่ม location โรงงานไฟฟ้ามาครับ เนาะมีอะไรบ้างมาดูครับผมมีตัว แบตเตอรี่ครับผมที่เป็นตัวอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่คือมีทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่ทุกคนก็คือตัวใหญ่เนี่ย เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้ประมาณ3ลูกทุกคนครับแล้วก็ส่วนไอ้แบตเตอรี่เล็กครับเนี่ยชาร์จไอ้ตัวแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนเนี่ยได้ประมาณ4ชิ้นทุกคนครับเนาะ แล้วก็เขาได้มีการปรับเปลี่ยน UI ของตัวรูปแบบแบตเตอรี่ครับแล้วก็ใน เรื่องของเพิ่มเข้ามาคือมีตัวในชั่น scope ครับทุกคน ผมบอกเลยครับว่าตอบโจทย์สายยิงมากในหรือว่าที่ยิงคืนครับพอดีแบบบางทีไปเจอเซิร์ฟเวอร์ที่แบบ เขาตั้งค่าของตัวเซิร์ฟเวอร์ว่าให้กลางคืนเนี่ยมันมืดมากครับทุกคนตัวนี้ครับผมว่าน่าจะใช้ได้งานได้หลายอย่างทุกคน เนาะแล้วก็เพิ่ม ไอ้เรียกว่าต้นบุหรี่หรือเปล่าครับผมน่าจะเป็นบุหรี่ยาสูบครับไอ้ tobacco ครับผมก็เพิ่มเข้ามาก็น่าสนใจครับน่าสนใจก็หลากหลายขึ้นครับตอนนี้ SCUM แล้วก็ในส่วนของ หมวกครับที่เพิ่มใหม่เป็น medic ครับ เมื่อก่อนมันเป็นหมวกธรรมดาเนาะที่เป็นมีตะข่ายเงี้ยคือเป็นหมวกของทหาร M1 เนาะนี่เพิ่มเป็น medic เข้ามาผมว่าน่าจะ มีเกี่ยวดองในเรื่องของตัว แพทย์สนามหรือเปล่าหรือเป็นระบบการอะไรเข้ามาเสื้อผ้าหรือเปล่าทุกคนอันนี้รอมาดูกันต่อไปครับทุกคนแล้วก็ผมเรียกว่า radar site เลยกันเนาะเอามาในเรื่องของ อนาคตข้างหน้าหรือเปล่าที่อาจจะมี ไฟฟ้าเข้ามาทุกคนก็ไม่แน่นะคนครับเป็นเรดาร์เนาะมันอยู่ประมาณ D0 นะ patch 3ทุกคน เดี๋ยวก็ไปดูในตัวเกมนะว่าเป็นหน้าตาเป็นไงครับเดี๋ยวไปดูว่าในตัวเกมเนี่ยครับเบื้องต้นเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ย หน้าตาเป็นไงและใช้งานไงคนไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมนะครับคือตอนนี้ครับโอเคผมจะ เอาของทุกอย่างที่มาอัปเดตใหม่วันนี้วางตัวครับมีตัว scope ครับผมแล้วก็เป็นตัว tobacco ครับ มีทั้งแบบเป็นแพ็คครับเป็นเม็ดแล้วก็เป็นที่ปลูกแล้วได้ประมาณนี้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะแล้วก็เอามาโล เป็นตัวนี่ทุกคนเห็นไหมครับเนาะ หน้าตาหมวกก็ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับที่ผมกำลังลอง test คือเป็นตัว แบตเตอรี่ครับทั้งเครื่องใหญ่แล้วก็ ตัวเล็กที่ชาร์จพวกแบตโทรศัพท์ทุกคนไหมครับ แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่ที่ผมบอกครับ ตัวแบบสีฟ้าเนาะแล้วก็ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้คือเป็นเครื่อง generator ที่เราต้องใช้เพื่อที่ให้ตัวแบตเตอรี่ที่ชาร์จครับผมมันทำงานได้ทุกคน มาที่ผมบอกครับคือไปคือเบื้องต้นครับ UI ของตัวแบตเตอรี่ครับเนี่ยนะครับ มันมีการเพิ่มเข้ามาหรือมีการเปลี่ยนหน้าตาทุกคนครับเห็นไหมครับ อย่างตัวนี้ผมบอกคือเห็นไหมครับ อายุการใช้งานนะครับ time until empty ก็คือจะหมดอายุในอีก ผมไม่รู้ว่านี่คือเวลาในเกมหรือเปล่าครับ ไม่รวมกับเวลาจริงก็ 11 ชั่วโมงกับอีก 2 วันอีก 8 วินาทีหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น 11 วันกับอีก 2 ชั่วโมง อีก 8 นาที ลงท้ายข้างหลังมันคือ day ทุกคนผมไม่แน่ใจอันนี้นะ ก็อาจจะเป็น 11 วันก็ได้ทุกคน อันนี้เบื้องต้นครับอายุงานอาจจะได้นานขึ้น หรือเปล่าครับเราก็ต้องมาลองมา test ว่ามันนานจริงไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอา มาใส่ไอตัว ในวิชานี้นะครับ ปกติในวิชาเนี่ยเราแค่มีอยู่อุปกรณ์อยู่ข้างล่างกดคลิกขวาแล้วกดชาร์จทุกคน ได้ครับ แต่นี้คือเขาเปลี่ยนใหม่ คือเราจะคลิกขวาแล้วกดชาร์จไม่ได้แล้ว เราต้อง เอาแบตอะไรครับ ใส่ครับ insert ครับ เห็นไหมครับ insert นะครับ insert ไหมทุกคนถึงจะใช้งานได้ทุกคน ลอง insert นะครับ เอาแบตตัวนี้นะ insert นะปกติไอตัว เนี่ยครับจะมี stack ที่2/2ใช่ไหมครับ อันนี้คือไม่มี stack แล้ว คือจะอายุการใช้งานของเขาไหมครับ จะดูตามเปอร์เซ็นต์ของมันครับทุกคน เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัว แบตเตอรี่ตัวนี้ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่านี้มาให้ดูทุกคนเอาน่าจะเป็นยังไงผมจะลองเสก แบตเตอรี่ เปอร์เซ็นต์ที่แบบต่ำมานะครับทุกคน เอาสัก 50แบบ50เห็นไหมทุกคน time until ครับนะครับ เหลือ 4 วันแล้วครับนะครับ อันนี้คือ 100% ก็คืออยู่ที่ 8 วันนะครับ ครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมมันคือขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของตัวสภาพของตัวอุปกรณ์ด้วยครับ นะครับสมาร์ทโฟน 10/10 ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่า ไอ้ 10/10 เนี่ยคือจำนวนการใช้งานหรือเปล่า สมมุติผมจะใช้งาน ไอ้ตัวไอ้นี่ไปนะครับ ผมดูนะ ลากใส่ นะครับ ลากใส่ insert ปุ๊บ แล้วกดเปิดครับ เดี๋ยวผมขอเปิด มันใช้งานเนาะถอดออกมา เนี่ยมันก็ยัง 9 มันยัง 10/10 นะครับแต่ อายุการใช้งานเนี่ยมันลงไปละมันหายแล้วทุกคนไหมครับ ลองใส่ดูใหม่นะ ได้ดูครับ อายุใช้งานลองเปิดดูนะ ผมถอดก่อนดีกว่า จะได้ไม่แสบตาผมถอดออกผมเปิด นะครับอายุการใช้งานลงไปเรื่อยครับ ไหม นั่นแสดงว่า แบตอะมันอยู่ได้ตามจำนวนวันมันครับแต่พอได้การใส่แบบครับเนี่ย จะเป็นหน่วยเป็นชั่วโมงนาทีนะทุกคนครับเป็น2ชั่วโมงกับอีก20นาทีครับ ครับหน่วยเป็นชั่วโมงแต่ถ้าเราถอดออกครับ หน่วยมันเนี่ยจะเป็นวัน เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้คือเป็นตัว UI ใหม่ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ทุกคนเหมือนกันในส่วนของ เรื่องคาร์แบตเตอรี่ เหมือนทุกคนเหมือนกันเลย นะครับอันนี้8ชั่วโมงถ้าผมเอาเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าเวลาตรงนี้ก็ลดน้อยลงครับ เราสามารถชาร์จใช้งานกับได้ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ยจะสามารถใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ครับได้3ลูก นะครับทุกคน3ลูก นะครับแล้วก็เหมือนกันครับใช้งานอันนี้ก็ใส่ได้เห็นไหมครับ อันนี้ใส่ไม่ได้ครับได้แค่สมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้นะคือสมาร์ทโฟนนะครับผมไม่ได้ใส่ทั้งไอตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผม นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ตัวเนี้ยมันสามารถชาร์จ อันนี้ได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ทุกคนนะอันเนี้ย ไม่ได้ครับชาร์จกันนี้ไม่ได้ทุกคนนะผมว่าอันเนี้ยน่าจะใช้แล้วทิ้งเลยเพราะมันเป็นถ่านที่เป็นแบบว่า ถ่านก้อนอะเนาะไม่เหมือนกับถ่านอันนี้สามารถชาร์จได้ครับเป็นเหมือนแบตลิเธียมมันโทรศัพท์ธรรมดาที่ชาร์จแล้วชาร์จได้ทุกคน โอเคไหมครับเนาะวิธีการชาร์จคือเรามีเครื่อง gen ครับเติมน้ำมันเรียบร้อยกดใช้งานครับผม turn on เห็นไหมครับ รัศมีก็เหมือนเดิมครับตามปกติของมันก็คือเราก็กด turn on ครับปั๊บ อันนี้ก็กด turn on ครับเห็นไหมครับ แล้วก็เอาลากแบต เรามาใส่เลยครับผมอันนี้ ก็มีมาใส่เลยครับ อันนี้ถ้าอันไหนมันเต็มแล้วครับมันจะ ขึ้นว่า fully charger ครับเห็นไหมครับอันนี้คือมันยังไม่เต็มครับมันจะบอกเวลาเลยครับ time until charge คือ ใช้เวลาอีกกี่วิเห็นไหมครับเนาะอันนี้คือจะเต็มเนาะนะครับแล้วก็อันนี้ครับผม นะครับเหมือนกันครับ อีก2นาทีเต็มเห็นไหมครับทุกคนอันนี้คือเป็นตัวอุปกรณ์ ไฟฟ้าที่เขาเอาเข้ามาครับมีทั้งตัวชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ครับหรือรวมทั้ง ชาร์จแบตไอตัวสมาร์ทโฟนครับผมว่าดีนะครับเพราะ อะไรครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มก็ได้ทุกคนไอตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยเรามีเครื่องนี้เราก็ใช้เลยนะผมแต่ในตัวล่าสุดครับ มันมี เกี่ยวของการ crafting เข้ามาด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมใช้อุปกรณ์ crafting เข้ามาทุกคนมีตัวลวด bolt duct tape electrician tool ครับไม้แผ่นตะปูแล้วก็กล่องซ่อมแล้วก็ตัว car battery cable ครับทุกคนเห็นไหมครับอันนี้ต้องมี skill เป็น engineer นะครับทุกคนครับ engineer advanced engineer building ขึ้นไปทุกคนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ทีนี้ผมอยู่แค่ basic ใช่ไหมครับอันนี้มันต้องระดับ medium ขึ้นไปครับถึงจะทำตัวนี้ได้ แต่มันได้แค่ไอตัว ตัวชาร์จตัวนี่นะ ไม่สามารถ craft ไปตัวสมาร์ทโฟนได้ทุกคนก็แปลกเหมือนกันเนาะหรือว่าเขายังไม่เอามาใส่ก็ไม่แน่ใจทุกคนรอดูต่อไปนะครับเนาะมาในส่วนของตัวเรื่องของในตัว scope ครับ scope night vision เห็นไหมครับทุกคน ตัวนี้ครับ นะครับเดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อนแล้วกันนะ scope night vision ครับตัวนี้ หน้าตาอย่างนี้ทุกคน ลองดูนะครับ ตัวนี้ แบตยังไม่ได้ใส่ทุกคนครับเราจะเอาแบตมาใส่ได้คืออันไหนก็ได้ครับทุกคนเป็นแบตตัวนี้ insert ก็ได้ทุกคนนะครับได้แล้ว เราแค่ ถือปืนขึ้นมาครับ ตัวนี้เนาะผมลอง อันนี้คือเราไม่ได้แบบมีกลางคืนผมลองกลางคืนให้ดูนะครับ ขอ set time ก่อน set time เอาสัก 24.00 นี่ทุกคนครับมืดแล้ว ลองดูนะ เปิดครับผมยังหาคีย์ลัดของตัวนี้ไม่เจอทุกคนไม่รู้ว่าเป็นยังไงทุกคน นะครับ ดู ผมว่าก็โอเคในระดับหนึ่งครับผมมันก็ไม่ได้แบบ แย่มากทุกคนมันก็ผมว่ามันดีอยู่นะครับ ลองมืดกว่านี้ได้ไหม สัก 02 มันมืดแค่นี้ทุกคนสุดแล้วมืดสุดแล้ว นะ ว่า ก็ได้อยู่นะครับ พอเห็นตัวคนอยู่ทุกคนเนาะปกติพวกเราก็ใช้วิธีการปรับแกมมาอยู่แล้วเนาะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงเรื่องโหมดกลางคืนนี่มาผมว่าทางตัวเกมอยากจะให้ เรามาใช้ตัวนี้เข้ามาแทนทุกคนนะครับ โอเคครับแต่ผมยังหาคีย์ลัดไม่เจอแต่ถ้าใครรู้ครับสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้ทุกคนว่าคีย์ลัดตัวนี้ใช้งานยังไงเนาะ โอเคครับมาผมว่าก็โอเคครับในส่วนของ patch ล่าสุดตัวนี้ครับ ป่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเรื่องตัวที่เขาเอามาเข้าใหม่คือตัวเรดาร์ครับผมป่ะเดี๋ยวไปดูแล้วว่าหน้าตาเป็นไงทุกคนป่ะครับ นี่ครับผมก็เป็นตัวหน้าตา Radar Station ครับทุกคนที่เขาเพิ่งเอาเข้าใหม่ในตัว patch 0.85.020 นี่นะครับผมตัวนี้นะ ก็ผมบอกเลยครับว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะครับเป็นแค่ตัวเสาสัญญาณเรดาร์เนาะที่เขาเอาเข้ามาแล้วก็เป็นจุดฟาร์ม เล็กๆน้อยๆทุกคน ว่าอาจจะมีฟาร์มอะไรก็ต้องไปดูครับทุกคน โอ้มันมีรถ drop ด้วยเนี่ยนะครับ มีโครงรถ drop ด้วยเนี่ย งั้นแสดงจุดนี้รถ drop ด้วยครับ แล้วก็ข้างในเป็นออฟฟิศครับผมก็น่าจะมีอุปกรณ์ทั่วๆไปครับเดี๋ยวพวกออฟฟิศครับนะครับ Radar Station Office ครับทุกคน ลองมาฟาร์มดูทุกคนผมว่าน่าจะมีอะไรให้เรา ได้ฟาร์ม เยอะครับทุกคน เนาะ แต่ก็ห้องต่างๆบางทีก็ปิด ไม่ได้แบบเปิดฟาร์มนะครับ Do not ไม่ได้เปิดครับมันจะเป็นฉากที่ยังบางห้อง ที่ประตูเปิดเงี้ยถึงจะฟาร์มได้ทุกคน ครับด่านฟ้าขึ้นได้หรือเปล่าด่านฟ้าขึ้นได้ด้วย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันเนาะที่มาฟาร์ม เพิ่มความสนุกให้กับเกม SCUM ทุกคน แต่ในบริเวณนี้ครับ D3 นะครับ D0 นะ patch 3เนี่ย ก็ ถ้าเราอยากขับผ่าน ไอตัวเมืองที่มีหมอกพิษมาก็ขับมาได้ครับ แต่ถ้าอยากอ้อมก็ได้ทุกคนอ้อมมา แล้วก็ขับถนนมาฟาร์มได้ ผมว่าก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆให้ลองเล่นดูทุกคนครับเนาะไงวันนี้ ผม czk gamer ครับขอตัวลาไปก่อนคนว่าให้มีอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมา รีวิวหรือมาอธิบายฟังว่า patch แต่ละ patch เนี่ยมีอะไรใหม่ๆบ้างทุกคนครับไปพบใหม่ครับ see you again next clip ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ